ร่วมแบ่งปันความรู้โดย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับผู้ชมนะครับ กลับมาเจอกับพวกเราสองคนในรายการ Admission Gang
Admissions Gang เราจะมาอัปเดตข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวในวงการการศึกษาค่ะ
ใครมีคำถามใครมีปัญหาเราจะหาคำตอบมามอบให้ครับ
มุ่งสู่คณะในฝันไปกับรายการ Admissions Gang นะคะ
ช่วงแรกนี้กับผมวีระวีโรจน์ครับ
และนัตตี้ธัญนันท์ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่น้องๆจะมีเวลาเตรียมตัวเพื่อสอบ O-NET
ใครที่รู้ตัวนะฮะวิชาไหนยังไม่แน่นช่วงนี้นี่เร่ง speed ตอนท้ายกันได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่า 1 ปีนะคะมีแค่ครั้งเดียว แถมสัดส่วนนะคะที่จะเอาไปคำนวณ admissions เนี่ยต้องบอกว่าสูงเอาเรื่อง
พูดถึงสัดส่วนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครทำการสอบครั้งนี้ได้ดีแน่นอนว่าได้เปรียบเพื่อนๆคนอื่นๆแน่นอนครับ
ดังนั้นนะคะ ตั้งใจ ตั้งใจ สู้ๆ ค่ะ
ใช่แล้วครับผมตั้งใจเหมือนที่นัตตี้เขาตั้งใจทำเมื่อกี้นี้นะครับผม
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วเล่นใหญ่มากจริง
แล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆว่ายังมีการสอบแกดแผนครั้งที่2เนี่ยในเดือนหน้าอยู่อีกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับผมมันใกล้กันขนาดนี้ตั้งใจทำข้อสอบแล้ววางแผนกันให้ดีนะครับ
ค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้เราสองคนมีข่าวที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของบ้านเรามานำเสนอกันอีกแล้วค่ะ
เป็นเรื่องของสพฐนะครับผมที่วางแผนจะทำเครื่องมือวัดแววและความสนใจในตัวน้องๆนักเรียนนะครับผมเพื่อที่จะใช้ในงานแนะแนวเรื่องการเรียนต่อนั่นเองครับ
โดยเกิดจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่มีความห่วงใยในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะดังนั้นนะคะ
ครับ
ท่านจึงมุ่งเน้นนะคะ ไปที่เส้นทางการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล
ครับ
จนถึงมัธยมศึกษาเลยค่ะ
ทำให้เด็กๆนะครับผมรู้เส้นทางของตัวเองรู้ความสนใจของตัวเองแล้วเนี่ยทีนี้ก็จะได้เลือกได้ว่าน้องๆเนี่ยจะเรียนสายสามัญหรือว่าสายอาชีพดีกว่ากันและพอแก้ไขปัญหาเหล่านี้แล้วสิ่งที่ตามมาคือก็จะสามารถลดปัญหาเรื่องของน้องๆเรียนแล้วออกกลางคันได้ด้วยแหละครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเห็นร่วมกันแล้วนะคะว่าจะใช้กระบวนการแนะแนวการศึกษาแบบเข้มข้นโดยมีครูค่ะเป็นส่วนสำคัญนะคะเพราะว่าครูเนี่ยมีความใกล้ชิดกับเด็ก
ถูกต้อง
แล้วก็สามารถที่จะสังเกตพฤติกรรมของเด็กแต่ละคนได้อย่างใกล้ชิด
ใช่แล้วครับทั้งหมดนั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะและต่อมาก็คือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ควรจะมีส่วนร่วมนะครับในการสนับสนุนน้องๆให้ไปในเส้นทางที่พวกเขาเนี่ยใฝ่ฝันเอาไว้ครับ
Yeah. และนอกจากนี้นะคะจะยังมีการใช้เทคโนโลยีค่ะเข้ามามีส่วนร่วมให้เกิดการปฏิบัติจริงในสายอาชีพนั้นๆ
ครับ
ตัวเด็กนะคะก็จะได้ลองทดลองดูเลยว่าเอ้ยเราเนี่ยถนัดกับอะไรเราทำอะไรได้ดีความฝันที่เราวาดเอาไว้เนี่ยมันจะสามารถเป็นจริงได้ไหมและต้องเดินต่อไปในเส้นทางไหนนั่นเอง
ใช่แล้วครับผมนะฮะและอาจารย์ประจำชั้นนะฮะก็จะคอยสังเกตการได้อย่างใกล้ชิดแล้วก็พัฒนาน้องๆไปในเส้นทางที่เขาต้องการได้อีกด้วยนะครับผมจบไปแล้วนะครับผมกับข่าวการศึกษาที่ต่อที่ข่าวค่ายเลยครับ
ค่ายนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะกับค่าย Pharmacy Camp 9 ค่ะ
จะเป็นอย่างไรตามมาฟังทางนี้เลยครับ Pharmacy Camp 9 จัดโดยคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพครับ ขอเชิญน้องๆนะฮะม.ปลายทั่วประเทศเลยที่ต้องการทราบว่าชีวิตมหาลัยเป็นอย่างไร คณะเภสัชเนี่ยต้องเรียนอะไรบ้าง และการจะเป็นเภสัชกรต้องทำอะไรบ้างนะฮะจบมาแล้วทำอะไรยังไงดี เงินเดือนได้เดือนละเท่าไหร่ และน้องๆเนี่ยพอที่จะเป็นเภสัชกรได้หรือไม่นะครับผมคำถามที่น้องๆสงสัยอยู่ ดินแดนแห่งนี้มีคำตอบน้องๆอยู่แล้วนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย ที่อัดแน่นอยู่ในค่ายนี้ รวมไปถึงมิตรภาพที่น้องๆที่มีความฝันเหมือนกันอยากจะเป็นเภสัชกรเนี่ยก็มาอยู่ร่วมกันด้วยนะครับ ซึ่งจะมีกิจกรรมขึ้นวันที่ 25-26 มีนาคม แบบค้างคืน สมัครกันได้แล้วครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2560 กิจกรรมจะมีขึ้นครับ ที่คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ ใครสนใจคลิกไปอ่านข้อมูลกันเองได้เลยครับ facebook.com/borntobepharmacist9 ครับ
ใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปเจอกันได้ที่ค่ายนี้เลยค่ะเอาละค่ะสำหรับคนที่กำลังรอคอยรับตรงวันนี้เราเอามาอัปเดตกันแล้วแน่นเนือง
ใช่แล้ว รับตรง 60 วันนี้จะมีที่ไหนกันบ้าง เชิญชมครับ รับตรง 60 มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงสำนักวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ โควต้าพิเศษนะครับผม จะต้องมีคะแนน GPAX ไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่แต่ละสาขาวิชากำหนดครับ ซึ่งประมาณ 2.25 ถึง 3.00 แล้วก็มีการส่งสัมภาษณ์ด้วยนะครับ รับสมัครตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมครับ ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับ ไม่ระบุจำนวนรับครับ
รับตรง 60 มหาวิทยาลัยทักษิณโครงการรับตรง 9 วิชาสามัญภาคปกติ ใช้คะแนน 9 วิชาสามัญและสอบสัมภาษณ์ เปิดรับสมัครวันที่ 10 มกราคม ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2560 จำนวนรับ 377 คนค่ะ
รับตรง 60 มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม หลักสูตรการแพทย์แผนจีนประเภทรับตรงรอบที่ 1 นะครับผม จะต้องมีการสอบจิตวิทยาครับ แล้วก็สอบสัมภาษณ์ด้วย รับสมัครวันที่ 19 มกราคม ถึง 2 เมษายน 2560 ครับ ไม่ระบุจำนวนรับครับ
รับตรง 60 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจ หลักสูตรนานาชาติค่ะ มีผลการทดสอบภาษาอังกฤษ ผลการทดสอบคณิตศาสตร์ และมีการสอบสัมภาษณ์ด้วยนะคะ เปิดรับสมัครวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2560 จำนวนรับ 40 คนค่ะ
น้อง ๆ สามารถเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติและเกณฑ์การรับสมัครกันได้นะครับ คลิกไปเว็บไซต์ของเราได้เลยครับ ที่ www.trueplookpanya.com แล้วก็แฟนเพจ Facebook ครับ ที่ Plook Admission Fanpage ครับ
และฝากการติดตามข่าวสารรับตรงปี 60 แบบรวดเร็วทันใจได้เลยนะคะ ที่ Official Line @LookAdmissions ค่ะ
ครับผมช่วงหน้านะครับ ใครที่รู้ตัวว่าจะต้องสอบแกะแพดครั้งที่ 2 ไม่อยากให้พลาดนะครับ
Yeah
ติดตามกันได้เลยเรามีเทคนิคดี
จริง
ๆ มาฝากกันสักครู่เดียวครับ
กลับมาที่รายการ Admission Scan กันต่อเลยค่ะ
ครับผมต้องบอกว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการสอบแกดแพทครั้งที่ 2 ครับ
ซึ่งก็เครียดกันพอสมควรเลยทีเดียว
ที่อาจจะเครียดมากๆเพราะอะไรเพราะว่ามันใกล้กับการสอบโอเน็ตค่อนข้างมาก
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เตรียมตัวเนี่ยมันค่อนข้างกระชั้นชิด
ใช่แล้ว
น้องก็เลยไม่พร้อมกัน
แต่ถ้าอย่างนั้นนะฮะเราเอาเทคนิคดีๆมาฝากกันในเมื่อมันเครียดขนาดนี้
เราต้องทำยังไง
เอาตัวแก้เครียดไปเลยครับไปฟังเทคนิคกันเลยครับ
เอ้ยอะ
สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนครูพี่ไทยเองนะครับจากสถาบันพัฒนาศาสตร์เพื่อการสอบตรงธรรมศาสตร์และจุฬา Topic Academy วันนี้จะมาพูดถึงการเตรียมตัวสอบในส่วนของวิชา PAT 5หรือความถนัดเชิงวิชาชีพครูนั่นเองนะครับการที่จะเป็นครูเนี่ยนะครับ หน้าที่สำคัญของเราก็คือการปั้นเด็กการพยายามทำให้เด็กประสบความสำเร็จในอนาคตเป็นทั้งคนเก่งและคนดี การสอบในวิชา PAT 5 ปีล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับเราสอบไปแล้วช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ผลคะแนนออกมาแล้วเนี่ยตามสถิติเราพบว่าคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 116 คะแนนนะครับโดยที่จะมีนะครับน้องๆที่เข้าสอบจำนวนมากถึง 150,000 กว่าคนนะครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะน้อยกว่าแกดไม่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ในการสอบวิชา PAT 5 นี้เนี่ยยังไม่เคยมีใครได้คะแนนเต็ม 300 มาก่อนเลยตั้งแต่สอบมาฉะนั้นแล้วเนี่ยความน่าสนใจมันจึงอยู่ตรงนี้นะครับการเตรียมตัวที่ดีการเตรียมตัวอย่างถูกต้องและเตรียมตัวอย่างถูกจุดจึงเป็นคำตอบและเป็นทางออกเพื่อที่จะทำให้น้องๆเนี่ยทำคะแนนได้สูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อหาในการสอบวิชา PAT 5 กันดีกว่านะครับ PAT 5 น้องๆทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามีจำนวนทั้งหมดณปัจจุบันนี้เนี่ย120 ข้อนะฮะสทศอาจจะใจดีขึ้นมานิดนึงจากเดิมที่เราสอบกันทั้งหมดจำนวน 150 ข้อในระยะเวลาในการสอบทั้งหมดนะครับ3ชั่วโมงหรือ180 นาทีดังนั้นหากหารตีเฉลี่ยออกมาแล้วน้องๆจะมีเวลาในการทำข้อสอบเนี่ยเพียงแค่1นาที30 วินาทีต่อ1ข้อเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราต้องวางแผนแล้วก็จัดสรรเวลาให้ดีนะครับเพื่อที่จะทำข้อสอบเนี่ยให้ทันเพราะหลายๆคนนะครับในรอบที่ผ่านมาพลาดเพราะว่าทำข้อสอบไม่ทัน เรามาดูก่อนว่าแล้วเราต้องเตรียมอะไรบ้างในการเตรียมตัวสอบวิชา PAT 5นะครับหนึ่งเลยนะฮะสอบครู ก็ต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นครูนะครับเรื่องราวของความเป็นครูเนี่ยก็จะมี สอดแทรกเข้าไปข้างในเนี่ยเยอะพอสมควรแต่ทั้งนั้นและทั้งนี้เนี่ยนะครับข้อสอบจะออกอยู่ที่ราวๆประมาณ 25-30 ข้อความเป็นครูที่จะพูดถึงก็จะมีในเรื่องของทั้งจริยธรรมครูมันจะมีโจทย์ตุ๊กตาขึ้นมาซึ่งลักษณะของโจทย์ตุ๊กตาก็จะเป็นลักษณะของ สถานการณ์จำลองว่าหากเกิดสถานการณ์แบบนี้ หากเราเป็นครูนะครับเราจะทำอย่างไร หรือแม้แต่เป็น คำถามที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมทั่วไปเลยนะครับรวมไปจนถึงในเรื่องของความรู้ในเชิงวิชาชีพเบื้องต้นด้วยนะครับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการนะครับการจัดสรรองค์กร หรือแม้แต่ความรู้ในเชิงของการเป็นครูต่อไปในอนาคต ซึ่ง keyword หรือหัวใจหลักๆในการทำข้อสอบประเภทนี้ ยกตัวอย่างเช่นน้องๆต้องทราบก่อนว่าปัจจุบันเราสนใจที่ตัวเด็ก ดังนั้นเนี่ยการเป็นครูที่ดีคือการพิจารณาที่ตัวเด็กเป็นที่ตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมสิ่งสำคัญที่สุดเลย หากข้อสอบถามมาหาก่อนเลยว่าข้อไหนที่มีคำตอบเกี่ยวข้องกับตัวเด็กมาก่อนนะครับ อย่าลืมนะฮะ children come first นะครับ เนื้อหาอีกส่วนหนึ่งที่ออกข้อสอบเยอะพอสมควรนั่นก็คือเนื้อหาในส่วนของสังคมครับ แต่ในที่นี้พี่ไทยจะเรียกมันว่าความรู้ทั่วไป เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยลักษณะข้อสอบเนี่ยนะครับมักจะถามเกี่ยวกับประเด็นใหญ่ ๆ เลย ที่เกิดขึ้นในสังคมในช่วงระยะเวลาก่อนที่เราจะสอบเนี่ยประมาณ6ถึง12 เดือน ก็คือย้อนหลังไปประมาณเกือบ1 ปี แต่ว่าข้อสอบที่มักจะออกเนี่ยมันมักจะออกเป็นประเภทที่จะต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเรามากๆ แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่ครูจำเป็นจะต้องทราบนะครับ เช่น ประเด็นที่ออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทั้งการเมือง เศรษฐกิจนะครับ วัฒนธรรม นวัตกรรม รวมไปถึงในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยออกข้อสอบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะเขาต้องการให้ครูเนี่ยทราบเรื่องพวกนี้ก่อน เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่ นอกเหนือจากจะเกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนแล้วเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับชุมชนด้วย ซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ครูเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำต่อไปในอนาคต เพราะหากครูขาดความรู้รอบตัวแล้วเนี่ยเด็กก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาความรู้และความคิดของตัวเองต่อเนื่องไปได้ในอนาคตรวมถึงไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวและวางแผนในการใช้ชีวิตอย่างไรอีกด้วย ฉะนั้นข้อสอบส่วนนี้จึงเป็นข้อสอบที่ออกค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียว รวมถึงในเนื้อหาของพระพุทธศาสนา ซึ่งก็ สลับกันออกนะครับ บางปีออกบางปีไม่ออก แต่อย่างไรก็แล้วแต่หากน้องๆมีเวลาในการเตรียมตัว ก็ควรที่จะ ทำเนื้อหาในส่วนนี้เพิ่มเติมด้วย ข้อสอบ PAT 5มีการปรับปรุงเนื้อหานะครับรวมถึงสัดส่วนในการออกข้อสอบในแต่ละครั้งในแต่ละปีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ในรอบนี้ก็เช่นเดียวกันจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่าข้อสอบ PAT 5เริ่มที่จะกลับไปสู่ในยุคเดิมนะครับที่เคยสอบในส่วนของวิชาวัดแววครูอีกแล้ว นั่นก็คือมีในเนื้อหาของส่วนคณิตเชิงวิเคราะห์เนี่ยเยอะพอสมควรเลยทีเดียวทำให้น้องๆหลาย ๆ คนนะครับที่อาจจะเป็นน้องสายศิลป์นะฮะไปสอบปุ๊บแล้วเนี่ยออกมาบ่นกันระนาวเลยว่าหูนี่ตกลงเป็นข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์หรือเป็นข้อสอบวิชา PAT 5นะครับแต่จริง ๆ แล้วในการสอบข้อสอบประเภทนี้เนี่ยมันเป็นการวัดทักษะในการวิเคราะห์ ในการวางแผน แล้วก็ในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เช่น เราอาจจะถามว่า แท็กซี่มิเตอร์เนี่ยนะครับคิดอัตราเงินนะครับจากการหมุนของล้อนะหมุนรอบของล้อทีนี้เขาถามว่าแล้วอัตราผู้โดยสารเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเนี่ยนะด้วยสาเหตุใดบ้างเช่นล้อขนาดใหญ่ขึ้นล้อขนาดเล็กลงประเภทนี้ฮะมันเป็นการที่จะต้องแบบคิดตามแล้วก็ตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับรวมถึงข้อสอบในช่วงครั้งที่ผ่านมาที่หลายๆคนเลยเนี่ย ใช้เวลาเยอะมากมันเป็นข้อสอบประเภทที่พี่ได้อาจจะเรียกว่ามันเป็นข้อสอบโคนันนะฮะการให้เป็นเงื่อนไขมาก่อนแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ให้หาความสัมพันธ์จากเงื่อนไขนั้นเช่นลลินเป็นป้าของแก้วแก้วเป็นหลานของทิพย์ทิพย์เป็นแม่ของปานอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นความสัมพันธ์ประเภทนี้แล้วท้ายที่สุดก็จะถามว่าตกลงปานเนี่ยเป็นใครทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งวิธีในการทำข้อสอบประเภทนี้พี่ได้บอกเลยนะครับน้องๆต้องเขียนลูกน้องๆต้องทำให้เป็นลักษณะของ mind map ออกมานะครับหรือการร่างเป็นแผนผังโครงสร้างออกมาหากว่าน้องไม่เขียนคิดมันจะวนอยู่ในหัวครับวิธีการในการทำข้อสอบประเภทนี้แล้วประสบความสำเร็จก็คือน้องๆต้องเขียนครับต้องเขียนไล่มันลงมาเลยแล้วเราจะหาคำตอบได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับนอกเหนือจากในส่วนของคณิตเชิงวิเคราะห์ตรงนี้แล้วยังมีข้อสอบประเภทอนุกรมด้วยก็ยังคงออกมาเช่นเดิมเพราะว่ามันเป็นการวัดการจัดลำดับในสมองของน้องๆนะฮะรวมถึงในส่วนของข้อสอบแบบประเภทมิติสัมพันธ์นะครับซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าในรอบที่ผ่านมาไม่ได้ยากมากเพราะว่าหลายๆคนอาจจะได้เตรียมการมาก่อนแล้วแล้วก็อาจจะเกิดความคุ้นชินมากยิ่งขึ้นนะครับและข้อสอบประเภทสุดท้ายเลยที่ออกนะครับนั่นก็คือข้อสอบในส่วนของภาษาไทย ภาษาไทยในที่นี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของข้อสอบที่ออกในเชิงของการสังเคราะห์ การสังเคราะห์หมายความว่าคือการอ่านแล้วเอามาตีความนะครับ การออกข้อสอบประเภทการอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยออกข้อสอบค่อนข้างเยอะเลย เขาอาจจะให้มาเป็นบทความ บทความหนึ่งตอบ 2 ข้อ หรือบทความหนึ่งตอบ 1 ข้อก็ได้นะครับ ซึ่งในเนื้อหาของบทความนั้นก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นครูก็ได้ หรืออาจจะเป็นบทความทั่วๆไปก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เช่นข้อสอบอาจจะถามว่าอาจจะให้บทความเกี่ยวกับเรื่องของรถติดมา แล้วข้อสอบอาจจะถามว่า เอ้ย แล้ว ช่วงเวลาไหนที่ คนเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงในการเดินทาง แบบนี้เป็นต้น ซึ่งเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงของ rush hour หรือว่าในช่วงของภาวะเร่งรีบ แบบนี้เป็นต้นนะครับ รวมจะถึงการเรียงลำดับของประโยคเนี่ยก็ออกเรื่อยๆเช่นเดียวกัน แต่ว่าออกน้อยกว่าส่วนของการอ่านจับใจความสำคัญนะครับ การเรียงลำดับประโยค เช่น อันไหนควรจะเป็นใจความหลัก อันไหนควรจะเป็นใจความรองประโยคไหนควรจะขึ้นต้นอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเขาอาจจะ blank ตรงกลางไว้ว่าเอาบทความประโยคไหนมาใส่ตรงกลางนะครับ แบบนี้เป็นต้น แต่ว่าข้อสอบประเภทนี้ก็คือบางครั้งออกบางครั้งไม่ออก เพราะฉะนั้นเราก็ หากมีเวลาก็ควรที่จะเตรียมไว้ก่อนนะครับรวมถึงข้อสอบประเภทมิติสัมพันธ์ในแง่ของภาษา มิติสัมพันธ์หรือว่าอนุกรมในแง่ของภาษาอาจจะยกตัวอย่างเช่นให้หาคำตรงกลางคำที่ต่างไปจากพวกแบบนี้เป็นต้นซึ่งในส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับบางปีออกบางปีไม่ออกแต่ส่วนที่ออกข้อสอบแน่นอนและชัดเจนคือการอ่านจับใจความสำคัญนั่นเองนะครับนี่คือข้อสอบใน4ส่วนใหญ่ๆเลยนะครับในการออกข้อสอบทั้งหมดซึ่งครูวิทยาอยากจะให้น้องๆเนี่ยได้เตรียมตัวเอาไว้นะครับหวังว่าน้องๆจะทำข้อสอบได้ดีมากยิ่งขึ้นในการทำข้อสอบในส่วนครั้งที่2ช่วงเดือนมีนาคมปี 2560 นี้นะครับ ครับวันนี้มีกฎเหล็ก4ข้อมาฝากน้องๆด้วยคือสิ่งที่ต้องย้ำและให้ความสนใจเนื่องจากการทำข้อสอบเนี่ยนะครับทุกอย่างเป็นกลยุทธ์ทั้งหมดนะฉะนั้นแล้วสิ่งแรกที่น้องๆควรจะต้องทำนั่นก็คือ 1 มีสตินะครับและบริหารเวลาให้ดีนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราทำข้อสอบเนี่ยเรามีเวลาในการทำข้อสอบเพียงแค่ข้อละ1นาที30วินาทีเท่านั้นฉะนั้นหากบริหารเวลาไม่ดีเราจะไม่สามารถที่จะทำข้อสอบในข้ออื่นๆเนี่ยได้ทันเวลานะครับและเหนือกว่าการทำข้อสอบได้ทันเวลาเนี่ยคือสติในการทำข้อสอบเพราะอย่างที่บอกไปตะกี้นะครับว่าข้อสอบออกในส่วนของคณิตเชิงวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะดังนั้นหากน้องสติหลุดไปลนลานกังวลสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการบั่นทอนความสามารถในการทำข้อสอบอย่างมีประสิทธิภาพของน้องๆลงฉะนั้นอย่าลืมเลยสิ่งสำคัญที่สุดคือมีสติถัดไปน้องๆควรจะพกดินสอ HB เข้าไปด้วยหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ย หนูเอาดินสอ 2B เข้าไปอยู่แล้วอะหนูเอาไปฝนอยู่แล้วทำไมหนูต้องเอาดินสอ HB เข้าไปด้วยน้องๆอย่าลืมนะครับลูกว่าคณิตในเชิงวิเคราะห์มันออกค่อนข้างเยอะพี่ไทยก็บอกไปแล้วว่าน้องๆควรที่จะร่างออกมาเป็นแผนผังเพื่อนะครับลำดับชั้นความคิดของพวกเราออกมาให้ดีมากยิ่งขึ้นฉะนั้นแล้วหากเราใช้ HB คือเนื่องจากเนื้อที่ของข้อสอบมันไม่ได้มีเยอะแยะมากมายจนที่เราจะสามารถมีพื้นที่ในการทดเลขหรือการทำแผนผังได้เป็นอย่างดีหากเราใช้ดินสอ 2B ในการทำเนี่ยความเข้มของดินสอจะทำให้เราต้องขีดขีดเขียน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 ลบเขียนลบเขียนลบและท้ายที่สุดกระดาษข้อสอบไม่ได้หนามากนะครับฉะนั้นมันอาจจะเกิดการฉีกขาดตามมาได้นะครับแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างมากในการที่จะต้องลบให้มันออกไปจากกระดาษของเราฉะนั้นอย่างที่บอกไปบริหารเวลาก็สำคัญใช้ดินสอ HB ในการคิดครับเพราะดินสอ HB เนี่ยมันจะลบง่ายถัดไป น้องๆควรที่จะเลือกทำในส่วนของความรู้ทั่วไปและในส่วนของความรู้ในเชิงวิชาชีพครูก่อนถามว่าทำไมต้องทำตรงนี้ก่อนเพราะมันเป็นอะไรที่น้องๆเห็นปุ๊บรู้เลยทำได้หรือทำไม่ได้นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจึงไม่ต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์มากนักนะครับให้ทำตรงนี้ก่อนเพราะเป็นส่วนที่หลายๆคนเก็บไว้ทำทีหลังแล้วท้ายที่สุดเป็นยังไงครับทำข้อสอบไม่ทันเพราะน้องๆใช้เวลาในการทำข้อสอบในส่วนของคณิตเชิงวิเคราะห์เยอะมากเกินความจำเป็นซึ่งอันนี้คือกฎเหล็กในข้อถัดไปนั่นเองนั่นคือเอาในส่วนนี้นะครับข้อสอบคณิตในเชิงวิเคราะห์เนี่ยทำส่วนสุดท้ายครับเพราะอะไรเพราะเราจะใช้เวลาค่อนข้างมากเราทำส่วนอื่นให้เสร็จหมดก่อนปุ๊บเราเหลือเวลาเท่าไหร่เราเทเวลาส่วนนั้นให้กับการทำในส่วนของคณิตในเชิงวิเคราะห์นะครับ
ใครที่มีความพร้อมแล้วนะครับนำเอาเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้กันได้เลยรับรองว่าได้ผลครับ
ส่วนใครที่ยังไม่พร้อมนะคะก็สามารถที่จะหยิบยกเทคนิคนี้ไปปรับใช้ค่ะรับรองว่าดีขึ้นแน่นอน
เตรียมตัวกันให้ดีนะครับเวลาเหลือน้อยนิดเท่านั้นแต่ความตั้งใจของเราเนี่ยเชื่อว่าความพยายามนะฮะทำให้เราสำเร็จแน่นอนน้องๆครับ
นี่คำคมประจำวัน
หล่อไหม หล่อเนาะ
หล่อขึ้น 100% เลยแต่ไม่หรอกค่ะหล่อสำหรับลาตี้เสมอ
ครับผม
เอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันนะคะเราสองคนให้เป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ได้คะแนนอย่างที่หวังไว้เนาะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะคะเพราะว่าช่วงหน้าค่ะเราจะหยิบยกคำถามที่น้องๆถามเข้ามา
ใช่ ครับ อืม
ทั้งแฟนเพจแล้วก็ Official Line มาตอบให้หายสงสัยกันตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับผมและช่วงนี้นะฮะเราก็เปิดโอกาสให้น้องเนี่ยส่งคำถามเกี่ยวกับ Admission นะฮะเข้ามาถามเรากันได้ในแฟนเพจ Facebook ครับที่ปลูก Admission ครับ
รวมถึง Official Line นะคะแอดปลูก Admission อย่าลืมเติมแอดข้างหน้าด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้คำถามที่น้องส่งเข้ามานี่ก็เลือกมาอย่างดีเลยอันนี้น่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ ก็มันเป็นคำถามที่น้องๆเนี่ยได้ใช้อยู่แล้วแหละคำถามแรกมาแล้วค่ะสอบ O-NET วันที่เท่าไหร่คะ
สอบ O-NET ของน้องๆนะครับผมจะมีขึ้นวันที่ 18 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2560 ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์เนี่ยจะมีการสอบคณิตศาสตร์ สังคม แล้วก็อังกฤษครับ
ในส่วนของวันอาทิตย์ที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะจะมีการสอบภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ค่ะ
และน้องๆก็ถามเข้ามานะครับผมว่าข้อสอบ O-NET เนี่ยแต่ละวิชามีกี่ข้อครับนัตตี้ครับ
ก็แบ่งเป็นภาษาไทย 80 ข้อ สังคม 90 ข้อ แล้วก็ภาษาอังกฤษ 80 ข้อค่ะ
คณิตศาสตร์ 40 ข้อครับวิทยาศาสตร์ 90 ข้อแต่ละวิชาเนี่ยมีเวลาสอบ 2 ชั่วโมงนะครับ
แล้วก็มีคำถามต่อมานะคะว่าต้องเข้าสอบทุกวิชาหรือไม่
บอกย้ำซ้ำๆเลยว่า O-NET ครับน้องๆทุกคนต้องเข้าสอบทุกวิชาขาดวิชาเดียวก็ไม่ได้นะครับ
ค่ะ Yes เพราะว่า O-NET นะคะนอกจากจะใช้ยื่น admission แล้วเนี่ยต้องบอกว่า O-NET นะคะคือการสอบวัดความรู้ขั้นพื้นฐานระดับชาติที่ใช้วัดคุณภาพของแต่ละโรงเรียนด้วย
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสอบต้องเข้าถูกไหม
Yeah
คำถามต่อมานะครับผมน้องๆถามเข้ามานะครับว่าแล้วคะแนน O-NET เนี่ยเป็นสัดส่วนมีกี่คะแนนในการสอบรอบ admission ครับ
คะแนน admission นะคะทั้งหมด 30,000 คะแนนค่ะโดยจะใช้คะแนน O-NET สัดส่วนมากถึง 30% หมายความว่า O-NET เนี่ยเท่ากับ 9,000 คะแนนค่ะ
ใช่แล้วแหละครับผมคำถามต่อมาครับผมแล้วเอกสารที่เป็นหลักฐานที่จะต้องนำไปห้องสอบเนี่ยมีอะไรบ้างครับนัตตี้ครับ
ค่ะ ก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะหรือว่าบัตรประจำตัวนักเรียนที่มีรูปถ่ายหรือจะเป็นบัตรประจำตัวอะไรต่างๆที่ทางราชการออกให้แต่ที่สำคัญเนี่ยบัตรยังไม่หมดอายุนะคะถ้าหมดอายุแล้วใช้ไม่ได้
ครับ ครับ โอเค นะฮะตามนั้นเลยคำถามต่อมาครับแล้วอุปกรณ์อะไรที่น้องจะสามารถพกพาเข้าไปในห้องสอบได้บ้างครับพี่นัตตี้ครับ
ก็จะมีปากกาและดินสอ 2B
แล้วก็มียางลบนะฮะแล้วกบเหลาดินสอด้วย
ซึ่งเขาอนุญาตให้เอานาฬิกาเข้าห้องสอบได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นนาฬิกาในรูปแบบของอนาล็อก
ที่เป็นเข็มยาวเข็มสั้นเท่านั้น
Yeah
เป็นดิจิตอลเป็นตัวเลขไม่ได้เลย
อันเดไม่ได้
อะอะไรนะ
อันเด
อันเดรโอเคภาษาอะไร
อันเดไม่ได้ไม่ได้ ภาษาเกาหลี
ครับผมและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นคำตอบที่เราหามาให้กับน้องๆนะฮะกับคำถามเรื่องของการสอบโอเน็ตนั่นเองนะครับ
ค่ะ ซึ่งน้องๆ สามารถส่งคำถามเข้ามาทางแฟนเพจได้นะคะ facebook.com/plookadmissions รวมถึง Official Line @plookadmissions สงสัยอะไรเราก็จะนำมาบอกในรายการแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับผมทีนี้เรามาต่อกันที่เทคนิคดีๆทริปดีๆที่เรานำมาฝากกันดีกว่าครับกับเทคนิคความจำดีตลอดไปครับ
อันดับแรกเลยค่ะ กินอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ
เหมือนนัตตี้เลย
เหมือนนัตตี้เลยกินเยอะเกินไปนะคะ ตอนนี้ก็ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ไปนิดนึง
เออ
ไม่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะทานอาหารพวกผักผลไม้ที่แบบว่ามีวิตามินทำให้ความจำของเราเนี่ยมันดีขึ้น
กำลังดีกำลังดี อืม อ่าฮะ
มันก็จะไปช่วยเหมือนกัน แล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะดูแลร่างกายไม่ได้หมายความว่าให้กินแต่พวกวิตามินอย่างเดียว
อืมอืม
แต่หมายถึงว่าโปรตีน
อ่า
พวกไขมันพลังงานอะไรก็ต้องกินนะคะ กินให้ครบหลักโภชนาการที่เขาวางไว้
ห้าหมู่แหละเพราะว่าทุกๆหมวดหมู่เนี่ยมีความไม่ได้มันมีแค่ห้าหมู่
5 หมู่ 6 หมู่ไม่ได้หรอ ก็หนูจะเอา6อ่ะ
ได้แล้วแต่ว่าต้องกินให้ครบเพราะว่าร่างกายต้องการอาหารทุกๆรูปแบบถูกไหม
ใช่ค่ะ
นะก็วิธีต่อมานะครับวิธีที่2เลยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ
ใช่แล้ว
ออกกำลังกายประมาณสัปดาห์ละ3วันนะฮะครั้งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้30นาทีอะไรอย่างนี้เพราะว่าเมื่อเราออกกำลังกายบ่อยๆนะฮะเลือดลมเราเนี่ยก็หมุนเวียน เรื่องของเลือดเนี่ยหมุนเวียนแล้วออกซิเจนก็เดินทางได้ดีขึ้นความจำสมองเราก็ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นอันนี้ออกกำลังกายมากเกินไป
ออกกำลังกายอ๋อดีว่าเกินไป
ไม่ดีและต้องออกกำลังกายให้ถูกที่ถูกเวลาด้วย
อ๋อขอโทษนะคะ
นะครับผมแต่อย่าลืมนะครับออกกำลังกายบ่อยๆนะครับน้องๆครับ
เทคนิคต่อมาก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพราะว่าการนอนหลับค่ะเป็นการสะสมพลังงานที่ดีที่สุดในชีวิตมนุษย์เราเลยเรานะคะควรจะนอนนะคะประมาณ
ครับ อืม
8-10 ชั่วโมงต่อวัน อันนี้คือต่อคนนะที่เขาบอกว่าเป็นการนอนที่ดีที่สุดแต่จริงๆแล้วประมาณ
อืม ครับผม
7-8 ชั่วโมงก็ได้ก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราทำอะไรอยู่
อืม
หรือว่าเราแบบมีเวลานอนแค่ไหน แต่ก็อย่าลืมค่ะต้องพักผ่อน ไม่งั้นเราจะเหมือนแบบมึนๆอะเหมือนไม่ค่อยมีพลังงาน
ใช่
เพราะมันต้องใช้พลังงานในการใช้ชีวิตประจำวันไง
ถูกต้องนะครับผมและวิธีต่อมานะฮะก็คือวิธีที่ให้น้องๆเนี่ยฝึกสมองด้วยการคิดอะไรง่าย
เช่น นั่นคือ นก
ๆง่ายไป
อ๋อง่ายไป
อันนี้ง่ายไปอาจจะเป็นพวกเกมแบบ crossword หรือว่าซูโดกุอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเอาหมากรุกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะใช้สมองบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะฮะจากการที่ลงรายละเอียดแค่เรื่องเล็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีความจำที่ดีมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยนะครับ
อ๋อ โอ้แนะนำบอร์ดเกมนะ เป็นอะไรที่สนุกเหมือนกัน แล้วก็แบบได้ความรู้ด้วยมันคลายเครียดเหมือนกันนะแต่ถ้าเราเล่นจริงจังเกินไปนะน้องๆ
อืม ใช่
เราก็อาจจะเครียดได้นะคะ ดังนั้นค่ะ
ครับ
มาต่อกันที่เทคนิคต่อไป ถ้าเครียดแล้วมันก็ต้องลดความเครียดค่ะ
โดยการ
โดยการ ทำใจให้สบายนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งเนี่ยถ้าเราจะทำให้สำเร็จได้ค่ะ เราต้องทำด้วยความสบายใจแล้วก็มีความสุขถ้าเกิดทำแล้วมันเครียด
ครับผม
มันกดดันตัวเองเกินไปนะคะ รับรองว่าสิ่งที่เราสะสมมาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถพังทลายได้ในพริบตาเดียวเลยค่ะ
ใช่แล้วละครับผมนะทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากกันนะฮะขอขอบคุณด้วยกับแหล่งข้อมูลนะครับผมกับ www.pstip.com ครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ และสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ค่ะ ร่วมแบ่งปันความรู้โดยยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลสดชื่นผ่อนคลาย
และ CP Meiji ชีวิตดีมีได้ทุกวันครับ
สามารถติดตามรายละเอียดข่าวสารทั้งหมดได้นะคะ ทาง facebook.com/plukadmissions รวมถึงข่าวโควต้าข่าวสารต่างๆ น้องๆ สามารถติดตามได้ใน www.trueplookpanya สามารถส่งคำถามนะคะที่น้องๆสงสัยได้
ครับผม
ทาง Official Line @plukadmissions ค่ะ
แฟนเพจอ๋อ ครับผมนะฮะและติดตามรายการย้อนหลังกันได้ครับผ่าน YouTube Channel ของเราที่ ทรูปลูกปัญญา Channel นะครับ
วันนี้เวลาของเราสองคนสาวสวยหนุ่มหล่อแห่งประเทศไทยก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
ขนาดนั้น
ขนาดนั้นเลย
โอเค
สวยในโลกส่วนตัวก็ได้อะครั้งหน้านะคะ เราจะเอาความรู้อะไรมาฝากนะคะก็กลับมาพบเจอกันได้ค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมทางช่องทรูปลูกปัญญา วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ